เฮ้ย Intro สวัสดีครับ test เสียงครับห้า สี่ สาม สอง กุ๊กกุ๊กกักกักกิ๊กกิ๊กกลับเข้ามาสู่ช่วงของคนอวดของอีกแล้วครับคุณจำได้ใช่ไหมของเล่นผู้ใหญ่ที่ผมเคยเล่นไปครั้งที่แล้วเนี่ยพวกคุณถึงกับขนลุกขนเกลียวกันเลยทีเดียววันนี้ผมกลับมาอวดของอีกครั้งยังอยู่ในหมวดเดิมแต่นี่คือกิจกรรมที่ผมโปรดปรานที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดเทพกาชาฉายานี้ได้มาแต่ใดเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูวันนี้แหละครับสิ่งที่ผมจะกาชาวันนี้ก็คือ นี่เลยฮะ EVEDEN ซึ่งเป็น expansion หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็น Premium Pack คือต้องบอกก่อนว่า EVEDEN เนี่ยผมบอกไปแล้วเขาไม่ได้เน้นเรื่องการกาชา หรือเน้นเรื่องการแบบความเหลื่อมล้ำของการ์ด ทุกคนเข้าถึงการ์ดได้ในจำนวนเท่าๆกันด้วยราคาเท่าๆกัน แต่อันเนี้ยมันเป็นทางเลือกของคนที่มีความชอบส่วนตัวอยากจะสะสมการ์ดสวยๆ เขาก็เลยทำเป็น Premium Pack ออกมา แล้ว หนึ่ง กล่องตรงนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ด้านในมี ยี่สิบ ใบเท่านั้นนะครับ แต่ทุกใบเป็นฟอยล์เป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่ามีความ rare มีการน่าสะสมทั้งหมดเป็นกระดาษฟอยล์หมดเลย แต่ที่ผมอยากได้และผมตามหาอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า GR คุณอาจจะงงอะไรคือ GR ปกติแล้วระดับที่สูงสุดของการเล่นอะไรก็ตามในการกาชาน่าจะเป็น ยู อาร์ หรือเปล่า หรือแบบ เอส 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 อาร์ อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่นี่คือ GR ย่อมาจาก Genesis Rare ครับ การ์ดใบนั้นคือการ์ดแชมเปี้ยนซึ่ง EVEDEN มี หก Faction ใช่ป่ะ ตอนนี้ก็จะมีแชมเปี้ยนอยู่ หก การ์ด หก ใบด้วยกันเท่านั้น แล้วต้องบอกว่าเขาผลิตจำนวนจำกัดนะครับ แปดร้อย กล่องเท่านั้นในประเทศนี้อยู่ที่นี่ละ สาม กล่อง <laughs> rate พูดถึง rate เลย rate กาชาที่ผมต้องการอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า หนึ่งกล่องนี้อาจจะมี GR อยู่ หนึ่ง ใบเท่านั้น แต่ไม่ได้แปลว่าทุกกล่องจะมีนะครับ และผมสุ่มมา สาม กล่องวันนี้แหละครับ เรามาตามหาสิ่งนั้นกัน วิธีการสังเกตง่ายๆการ์ด GR เนี่ย หน้าตาของมันคือจะเป็นการ์ดที่มีด้านหน้าและด้านหลังเป็นลายทั้งคู่ ก็คือจะไม่มีหลังการ์ด หน้ากับหลังเป็น character ทั้งคู่ แล้วความสวยงามเนี่ยเห็นแวบแรกก็รู้เลยว่านี่แหละ คือสิ่งที่คุณตามหามาทั้งชีวิต ถ้าพร้อมแล้ว สาม กล่องเริ่มกันเลยที่กล่องแรกเลยครับ เอาละครับ กล่องที่หนึ่งเริ่มกันเลย ยี่สิบ ใบ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพี่มาหรือไม่มาเรามาดูพร้อมกันนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะเล่นแบบที่คุณมีอยู่แล้วก็ได้นะ เพราะว่าแพ็คที่แล้วพี่ก็เสียตังค์ซื้อไปแล้วใช่ไหมคุณก็เล่นได้แล้วแหละ สนุกสนุกขำๆอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบเมื่อมีคำว่ากาชา คนอย่างพี่นัทคันนะครับ มันไม่ไหวผื่นมันขึ้นนี่ดู นี่แดงหมดเลยนะ คือแพ้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อ สกปรกเอง คือเป็นคนแพ้กาชาครับ ต้องการเป็นปะล่ะ ทุกคนก็เป็นใช่ป่ะ อยากจะลองกดดูสักครั้งวะ ถึงจะรู้ว่ามันจะเค็มแค่ไหนก็ตาม อ่า เขาก็จะทำมาเป็นลักษณะเหมือนกล่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเปิดดู มีฝาตรงนี้หนึ่งอ๋อ มัน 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 มันล็อกไว้หลายด้านครับ คุณค่อยๆเปิดนะ ถ้าคุณอยากจะรักษากล่องไว้คุณค่อยๆเปิด แต่ถ้าคุณไม่แคร์อะไรอ่ะ คุณก็เปิดได้เลยนะ จริงๆพี่ก็เป็นคนที่แบบว่ากึ่งแคร์กึ่งไม่แคร์ ชิบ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  โอเค ทั้งหมดตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกไว้มาแล้วว่ะยี่สิบใบหน้าตาเป็นอย่างนี้ กระดาษดูครับ ดูดีเลยเห็นป่ะ ดูดีเลย เป็นกระดาษแบบว่าด้านๆนะครับเขาบอกว่าบรรจุการ์ดหนึ่งใบสุ่มจากเจ็ดสิบแปดแบบ แล้วก็จะให้ใบ redeem code ด้วยคือทุกใบจะมีโค้ดอยู่โค้ดเนี่ยเอาไปแลกได้อีก เอาไปสุ่มได้อีกทีนึง เท่ากับว่าเป็นโชคสองชั้น อาจจะได้การ์ดรางวัลจากการสุ่มก็ได้ถึงเราจะเปิดไม่เจอ แต่ถ้าเราโชคดีเราสุ่มได้อย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งก็ไม่รู้นะว่าจะได้หรือเปล่า ก็อาจจะได้เหมือนกัน GR นี่ครับ ด้านหลังบอกไว้แล้ว rate การ์ดนะครับ ฟอยล์สามสิบหกแบบ Full Art Full Art ก็คือแบบว่าภาพเต็มเลยไอตัวเทคมันก็จะลอยๆอยู่บนภาพนะครับแล้วก็มี อาร์ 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 นี่สำหรับการ์ด unique นะรู้สึกนะครับ แล้วก็ GR GR ก็คือมีแค่หกใบเท่านั้น หกแบบเท่านั้น ก็คือแชมเปี้ยนของทั้งหก faction ซึ่งรวมกันแล้วมีแค่ร้อยใบ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ ถ้าพี่นัทแบบว่าโทษนะ แบบมองหน้าผมหน่อย คือถ้าแบบว่าเปิดมาใบแรกแล้วได้เลยอ่ะ ก็คือผมก็สามารถแบบว่า ผมยิ้มทั้งคลิปเลยนะ
ผมเลือดไปยังอยู่นาน เลือดไปยังเลียงซานเลือดไปยังซานฟราน เริ่มไม่ไหวเริ่มคลาน
เฮ้ยมันออกยากมากนี่ถึงขั้นซื้อสามกล่องไม่ใช่เงินน้อยๆครับ สามพันหกร้อย เนี่ย ใบแรกครับ วิธีการสุ่มมันเป็นยังไงเหรอคุณโอ้อันนี้เรารู้แล้ว อย่างนี้คือรู้เลยมีหลังการ์ดนี่คือจบแล้วกูไม่ได้แล้ว GR แต่ว่าได้อะไรเดี๋ยวมาดูกันนี่นะครับ อ่าคือเขาใส่พลาสติกมาให้เลยนะคุณไม่ต้องกลัวว่าการ์ดจะมีรอยอะไรมาเขามีพลาสติกเคลือบแล้วแต่คุณเห็นใช่ไหมเห็นแวบๆป่ะเห็นความสวยงามของมันไหมอ่า อันนี้เป็นเป็นบ้านบาบิลอนนะครับบ้านของหุ่นยนต์สีขาวการ์ดสีขาวถ้าใครเล่นคือมันคละสีมาเลยเราไม่ไม่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าข้างในเป็นอะไรแต่ว่าทุกใบเนี่ยจะเป็นการ์ด rare แน่นอนนะครับคือเป็นฟอยล์เอาไว้สะสมอ่ะใบที่หนึ่งวางลงไปสวยงามครับ <laughs> แต่มันยังไม่มาน่ะงืมใบที่สองคือผมก็ไม่ได้คาดหวังให้มาใบแรกอยู่แล้วมันก็เกินเบอร์ไปใบที่สองครับ ผมผมผมต้องมาอย่างนี้ดีกว่าผมได้ลุ้นด้วย ใบที่สอง อ่าเราเราปิดไว้ก่อนเราไม่รู้ว่าเอ๊ะมันหน้าเดียวหรือมันสองหน้าเอ๊ะหรือมันยังไงหนึ่งสองสามฮึบฮึบฮึบ อ่าชัดเจนนะครับผมยิ้มทั้งคลิปเลยนะเอ้ย สวยอ่ะสวยสวยสวยคืออันนี้เป็นการ์ดเทคนะครับของน่าจะบ้านแชมบาร่าการ์ดเทคแชมบาร่าเอออันนี้สวย สวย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 โอเคอ่ะคือถ้าเราซื้อมาอย่างเงี้ยเราเอาไปใส่ deck เราได้เลยไปแทนการ์ดปกติได้เลยนะครับใบที่สามครับพี่นัทถือถือซะว่าซื้อของสะสมแล้วกันนะ สามพันหกร้อย บาทซึ่งเฮ้ยอันนี้ผมพูดไม่ได้พูดเล่นถ้าเราเปิดได้ GR เขาขายกันใบหนึ่งเขาขายใบละเก้าร้อยนะเก้าร้อย up นะที่ผมเห็นในราคาตลาดตอนนี้กล่องเนี้ย หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมคุณได้ GR ใบเดียวคุณถ้าคุณไม่ได้เล่น faction นั้นคุณขายทิ้งก็ได้ คุณก็ก็รวยแล้วนะไม่ได้ไม่รวยคือคุ้มแล้วอ่ะถูกป่ะมันมีคุณค่าทางใจนะเว้ยมันมีแค่ร้อยใบเท่านั้นน่ะมาครับไม่อยากจะพูดอะไรมากแต่ผมว่าด้านหลังผมผมสัมผัสถึงด้านหลังผมรู้สึกว่ามันไม่ดำมันไม่ดำ
มันไม่ดำ
มันดำครับโอเคถ้ามันดำสิ่งที่ผมได้คืออะไรนี่อันนี้ก็บ้านชัมบาร่าแล้วทำไมกูได้แต่ชัมบาร่าวะสีเขียวนะครับการ์ดเขียวเอาวางนะเราจะเร่งเร่ง speed เร็วขึ้นใบที่สี่ครับเราจะเปิดกันหกสิบใบอ่ะพูดง่ายๆ G R G R G R มาไงโอ้ยสวยอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า Full Art นะครับเอ๊ะหรือ อาร์ อาร์ คือมันจะต่างกันคุณเห็นไหมต่างกันตรงที่ว่านาโนก็จะไม่มีกรอบ Full Art คือโชว์โชว์งานวาดเต็มใบ อย่างเนี้ยเขาจะมีกรอบเห็นป่ะมีกรอบเทคถูกป่ะอันเนี้ย Full Art ก็จะไม่มีก็คือจะเป็นฟอนต์ลอยๆบนรูปภาพเลยนี่ความแตกต่างของของระดับความ rare นั่นเองนะครับเอาวางให้ดูตรงนี้แล้วกัน Full Art สวยสวยจริงอันนี้ Atlantis ป่ะใช่ใช่เราเล่น Atlantis เฮ้แต่ถ้าเรามีแชมเปี้ยนที่เป็น จี อาร์ ด้วยเราทรงพลังมากเลยนะต่อให้เราแพ้เราก็เท่แชมเปี้ยนที่กูวางมันเท่เหลือเกินมันวอบแวบเหลือเกินใบที่เท่าไหร่วะห้าเฮ้ยใบนี้แข็งมากเลยคุณ
จริงเหรอ
แข็งมากแข็งกว่าปกติมากมากมากเลยครับมากมาก มากจริงๆครับอ่าบาบิลอนครับผมวาง เอากูฉีกเขาขาดอีก
สรุปอีกอันที่ฉีกขาดนั่นแหละ <laughs> อันนั้นแหละ จี อาร์
ไม่นะ ใบที่หก เฮ้ยคุณ อันนี้ full art หรือเปล่าหนึ่งสองสาม ดำไหม
ดาว
โถไออีตากล้องก็ทำหน้าแบบไอ้เหี้ยทำตาลุกวาวกูก็นึกว่าได้แล้ว โอ้เอลิเซียมาสวยจังเลยอ่ะทำไมสวยจังเลยอ่ะไม่ได้เล่น deck นี้อ่ะใครดูคลิปอยู่อยากซื้อต่อบอกนะครับ <laughs> เออแต่เดี๋ยวต้องแกะเอลิเซียมมาเล่นก่อนยังไม่เคยแกะมาเล่นเลยครับ
ไหนบอกสะสม
สะสมครับสะสมทุกใบเลยไม่ขายแล้วโอเคเฮ้ยคุณใบนี้มันแปลกๆว่ะ
มันแปลกทุกใบเลยคุณดูอะ
ไม่ไม่มึงดูดิมันดำอ่ะ
ฮะ
มันดำหมดเลยอ่ะ
มันดำจริงด้วยคุณ
อันนี้น่าจะเป็นแก๊งเดียวกันนะครับอันนี้นอร์มาดิกสีส้มเราผ่านไปเกือบครึ่งทางของกล่องแรกแล้วยังไม่มีกลิ่นของ จี อาร์ ลอยมาเลยนะครับแต่เขาบอกว่ามีโอกาสอะอย่างน้อยกล่องหนึ่งมันมีอยู่ใบหนึ่งอะเป็นไปได้ใช้คำว่าเป็นไปได้นะครับอันนี้เป็นไปไม่ได้แล้วไม่ต้องคิดมากแต่เป็น Full Art Nomadic สวยดิ เดี๋ยวผมแยกแล้วกัน Full Art Full Art Full Art สองอันแล้วอะเริ่มเยอะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะรวบเป็นกองแล้วนะครับเราจะไม่ได้โชว์ทุกใบเราจะโชว์ใบไฮไลท์ไว้ว่านี่กำลังบอก rate ไงว่า rate ที่ได้อะมีประมาณกี่ใบต่อหนึ่งหนึ่งกล่องนะครับต่อมา Unique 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 ขอแบบ เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆเว้ย เฮ้ย หลอกกันเล่นปะวะ
หืม
ฮะ
ด
ต่อมาครับยังไม่ครบยี่สิบเลยนะครับ อีกนานเลยแหละเร็วขึ้น เร็วขึ้นอีกมาแล้ว Atlantis เป็นการ์ดเทคนะครับ
ำเริ่มไม่โชว์การ์ดแล้วเริ่มแบบเริ่มแกะเร็วขึ้น
เอา เราก็ไปให้เร็วขึ้นไงเพราะว่าเราเราหาอะไรจุดประสงค์ของคลิปนี้เราหาอะไรเราหา จี อาร์ และ และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืนเออเนี่ยแต่เนี่ยเปิดมาดำแล้ว เนี่ยอันนี้เล่นแอตแลนติสเนี่ยมาเลยมา เดี๋ยวมานั่งดูกันว่าอะไรใช้ได้อะไรใช้ไม่ได้นะครับแต่อย่าลืมนะเขาออก expansion สองแล้วอันนี้ expansion หนึ่งเท่านั้นนะครับตามหามันจนเจอและเราก็หา Full art ซ้ำมะเนี่ย
ฮะ
อ๋อไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำน่ารักนะ
คนน่ารักอุ้ย
น่ารักนะ
หมาน่ารัก
มีหมาด้วยนี่บ้าหมาอยู่ full art สามใบแล้วเหรอเออเว้ย
ต้องได้กี่ใบนะครูอาร์ต
เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะออกอ๋ออันนี้ไม่ได้บอก rate อันนี้บอกแค่ว่ามียี่สิบสี่แบบแต่ได้มาสามแบบแล้วก็เยอะนะคุณหรือนี่คือ อาร์ อาร์ วะไม่แน่ใจไม่รู้ไม่แน่ใจแต่นี่น่าจะเรียกว่า full art นะผมว่านะเฮ้ยอย่าติดดีๆเดี๋ยวเป็นรอย เดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเป็นรอยอะดิเดี๋ยวเป็นรอยอะดิ full art อีกแล้วดิอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ถ้าอย่างนั้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเกิดขึ้นได้เช่นกันเอามาตั้งแต่กล่องแรกแล้วจบคลิปไปเลยว่ะ จบคลิปไปเลยว่ะ เฮ้ย full art อีกแล้วอะไม่ซ้ำเลยด้วย
ใบนี้สวยจัง
สวยจี เฮ้ยผมกำลังงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าอันนี้เรียกแค่ว่า อาร์ อาร์ เฉยใครรู้บอกด้วยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเออผมได้สิ่งที่พิเศษกว่ากว่าปกติ เพราะมันอ่ะเนี่ยดำนี่ก็ full art นะครับที่โชว์ให้ดูนี่คือ full art หมดเลยนะใช่ไหมถ้านี่เรียกว่า full art ก็คือนี่คือ full art อะไม่มีกรอบ แล้วเป็นการ์ดสวยๆทุกใบเลย คือต้องบอกว่าใครชอบลายเส้นแบบนี้การ์ด EVEDEN ตอบโจทย์อย่างแน่นอนที่สำคัญ gameplay อะดีอันนี้เล่นแล้วลองเล่นดูหลายรอบแล้วรู้สึกว่า gameplay สนุกนะครับอ่ะสวยๆไปค่ะ เหลือแค่สามซองสุดท้ายของกล่องแรกครับ ตัวนี้สวยอะชัมบาร่าเฮ้ยคุณมันมาขนาดมันปูมาขนาดนี้แล้วอะมันมันต่อขึ้นมาถึงยอดบนแล้วผมว่า มาแล้วว่ะ เฮ้ย
อะไร
นี่ไง unique มาแล้ว
ไหน
อันนี้ไม่เหมือนตัวอื่นนะครับผมบอกก่อนนี่นี่คือ unique unique คือ
เอาได้ยูนิคซะงั้น
unique คือฟอนต์ทองฟอนต์ทองอันนี้ unique ของบ้านไหนอะ Unique Tech World of Punishment Shambhala นะครับ unique บ้านเขียว นี่หรือเปล่าคือ Full Art ไม่รู้แหละสวยมาก
สวยสวยอันนี้สวยเลย
สวยมาก ใบนี้สวยมาก แปลว่าถ้าใบนี้ออกกูก็อดจะได้อันนั้นแล้วสิหรือเปล่า เอาหรือ หรือยังไง ได้กุญแจมา เป็น Unique Tech มันยังไม่จบแค่นี้ว่ะพี่ไม่เชื่อพี่มั่นใจว่า ซ้ำ
บาบิลอน
ซ้ำด้วยประเด็นคือซ้ำด้วยบาบิลอนซ้ำด้วยสุดท้ายของกล่องที่หนึ่งเออจริงเราใช้เราใส่ได้สามใบ <laughs> แต่เราไม่จำเป็นต้องได้เกินสามนะ มันมีความรู้สึกว่าจะได้เกินสามอยู่นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับกล่องแรก ถ้าไม่ออกก็คือไม่ออก แปลว่ากล่องนี้พี่นัทพลาดแล้วไม่ได้ จี อาร์ แต่ถ้า เป็น Full Art Tech โอเค วางไว้นะครับให้ดูก่อน สรุปนะครับ ยี่สิบ ใบแรกกล่องแรกของพี่ ถ้าเราตั้งเป้าที่ จี อาร์ งั้นกล่องนี้ก็คือเกลือนะครับ เกลือไปแล้วหนึ่งกล่อง เราจะเก็บไฮไลท์เอาไว้แค่ Full Art แล้วนะ นอกนั้นเราจะรวบนะครับทุกคน พี่จะรวบเก็บเป็นกองเอาไว้ก่อนนะครับ เราแยกเป็นกองไว้ นี่คือสิ่งเดียวที่ได้มาที่เป็น unique จากกล่องที่หนึ่ง เริ่มเห็นเค้าลางบางอย่างที่แบบว่าครึมๆมา เหงื่อเหงื่อไหลเหงื่อไหลละ สามพัน สามพันหกร้อย แล้วจริงๆก็ไปแลกกับคนที่เขาแบบเล่นสีที่เขาเล่นนะใช่ป่ะสังคมของคนเล่นการ์ดอ่ะมันแลกกันได้มันแลกเปลี่ยนกันได้เนี่ยเราไม่ได้เล่นสีนี้แลกกันไหมคุณมีแบบคุณมีการ์ดฟอยล์ของสีอื่นหรือเปล่าอย่างเงี้ยแลกกันได้นะครับกล่องที่สองนะ มาลุ้นกันมาลุ้นกันผมยิ้มทั้งคลิปเลยนะ เริ่มแล้วครับรอบนี้เราชำนาญขึ้นเราสามารถเปิดกล่องอย่างสวยงามได้แล้วหลังจากกล่องที่แล้วเราปล่อยไหลนะครับผมให้คุณเลือกสักซองหนึ่ง
กลางหน่อยกลางแบบไพ่ยิปซีอ่ะ
นี่ฮะ ยิบสี่มากๆ
อืม
คุณรู้สึกว่าใบนี้คือ จี อาร์
หยิบมั่ว
ดวงของคุณในวันนี้ค่ะดิฉันจะบอกให้ที่คุณหยิบขึ้นมานี้คือการ์ดระดับ จี อาร์ หมายความว่าคุณเนี่ยมีดวงที่ดีแล้วถ้าคุณคิดว่านี่คือ จี อาร์ แล้วก็ผมบอกกันเลยนะถ้าผมได้แชมเปี้ยนใบไหนขึ้นมาจริงอ่ะผมย้าย deck ไปเล่นใบนั้นเลยนะ จริงๆคือตอนแรกเราปักหลักที่แอตแลนติสใช่ป่ะกับเอ่อถ้าเราได้แชมเปี้ยนสีอื่นย้ายเลยนะครับไม่ลังเลที่จะเล่น deck นั้นเลยนะเพราะว่ามันแบบดีต่อใจไง มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ ใบแรกก็รู้สึกถึงความพิเศษ Full Art น้องแว่นหน้าคุ้นนะมึงอ่ะ <laughs> เอ๊ะเหมือนเราเห็นเลยจากครั้งที่แล้วในเมื่อได้มาแล้วลงกองหลุมเลยนะครับลงสุสานไป เดี๋ยวนี้เรามีกองทิ้งแล้วเป็นสุสาน ให้น้อง ใบที่สองครับ อ้าว ชิบหายแล้วแล้วถ้าเกิดว่า ไม่ใช่แต่ว่าก็เป็นการ์ดธรรมดานะครับการ์ดระดับ rare เฉยๆเป็นนอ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 น ใบต่อมา เฮ้ย
อืม
รู้สึกถึงความพิเศษ
ดำ
บาบิลอนนะครับตัวเดิม
ซ้
น้องสาวบาบิลอนคือมันต้องบอกว่าซ้ำไม่แปลกเพราะว่า expansion หนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการ์ดเยอะมากมันเพิ่มขึ้นมาประมาณ faction ละไม่เกินสิบใบอะครับทีนี้มันก็เลยได้ซ้ำก็ไม่แปลก <laughs> แต่ที่เราไม่ได้เลยเนี่ยคือ จี อาร์ เฮ้ย
ำอะไรคุณ
เฮ้ยโดนหลอกกันสิแต่ผมบอกกันนะถ้าคุณได้เห็น จี อาร์ คุณจะรู้เลยว่านี่คือ จี อาร์ ครับมันต่างมันต่างตั้งแต่ออร่ารัศมี barrier ใดๆของการ์ดคือรู้แล้วว่านี่แหละคือหัวหน้าเผ่าอ่ะกูแก่อย่างนี้กูเห็นดำเลย อืมไม่เป็นไร นะครับ ซอมบี้ผีบ้านะฮะ <laughs> แกะผิดชีวิตเปลี่ยนเลย แอตแลนติสแมงดานะอันเนี้ยอันนี้พูดจริงนี่คือแมงดาครับ
น่ารัก
ซึ่งเหมาะกับผมมาก เหมาะกับวิถีชีวิตการใช้ชีวิตของเรา เนี่ยแต่บางทีอะคุณผมไม่กล้าแกะ
ไหน
เพราะผมรู้สึกว่าการ์ดอะมันหลอยขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วเราฉีกไม่ได้
ก็เคาะมันลงไปก่อนดีแล้วก็ดึง ฉีกตรงขอบขอบ
ปรึด การ์ดขาด
ว้าวสวยอ่ะ
ชัมบาร่าครับ มา อะไรอ่ะ จามิลนะครับอันนี้เป็น full art นะครับโอเคลงหลุม
ยังไม่โฟกัสเลยโคตรรีบวาง
อ่ะ อ่ะ จามิลนะครับเคยได้แล้วแหละก็ลง full art ไป นะ เนี่ยกลาง full art ให้ดูเพลินๆไปก่อนนะครับว่างๆรอแกะก็ถ่ายไปเริ่มเยอะเริ่มเยอะเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเออก็ไม่แปลกอะไรเท่าไหร่ได้ full art โอเค
ซ้ำมาด้วยนี่ใบหนึ่งพี่แว่น
นะครับถ้าถ้าอันนี้ไม่ฟูไม่ว่าไงแล้วล่ะ เต็มใบขนาดนี้แต่ตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มหัวฟูแล้ว ผมทำหน้า rate ศูนย์จุดเก้า อยู่เฮ้ย
ป้าเหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่คุณว่าไงอ่ะ
ฮะ
คุณว่าไงอ่ะ ควอนตัมมีหาเลย
โหอลังการเชียว
เฮ้ยแต่สวย
สวยใบนี้สวย
แต่ตอนแรกคิดแล้วโอ้โหเห็นเห็นลายแปลกๆนึกว่ามาแล้ว ยังไม่มาครับ
สวยสวย
อันนี้เป็น Holy เอผู้สวยจริงนะเออสวยเอาไปดูเลยอ่ะ มูสวยถ่ายให้มันเห็นแวบๆด้วยนะเดี๋ยวคนดูไม่เห็นในกล้องอาจจะแบบ
มันจะเห็นแวบๆก็ตอนคุณถือแล้วขยับมันอ่ะ
มอง หรออ่ะให้ดู
อืม
ว่ามันสวย
อืม
ไง
เนี่ยอันเนี้ยเห็นแล้ว
อ่าเอ๊ะสวยไหมสวยนะการ์ดแม่งสวยอ่ะดีไซน์มาดีมากแล้วพอแบบฟอยล์เข้าไปแม่งยิ่งสวยขึ้นมาเลยแต่ จะสวยแค่ไหนก็ยังไม่เท่าใบนี้ครับ
<laughs> โคตรพยายาม
ศูนย์จุดเก้า ไปเลยมึง นี่คือ full art เหมือนกันครับ อืมน้องน้อง
สวยเหอะ
แต่ไม่ได้หาใบนี้อ่ะ
แต่มันก็สวยดีไง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับผมขึ้นเสียงเหมือนกันแหละเดี๋ยวกลัวคนดูแบบแม่งเอ้ยไม่มาสักทีตอบ
คนดูไม่ได้แม่งเอ้ยหรอกคนแก่แม่งเอ้ย
คนแก่แม่งเอ้ยดิใบละหกสิบเก้าบาทคุณพวกนี้ใบละหกสิบเก้าบาท ตีเป็นเวลาคุณไปจับซองเนี่ยคือซองละหกสิบเก้าบาทแต่มันก็คุ้มครับถ้าคุณได้ใบนี้มา หอกหักนายจะไม่ได้นายคือเทพกาชานะเว้ยอ๋อผมแล้วผมยังไม่ได้เรียกมัน
<laughs> เรียกดิ
จริงๆอ่ะคือถ้าถ้าเป็นตัวผมจริงๆเวลาอ่ะเอาเอาใบนี้ก่อน เอาใบนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำพิธีกัน เวลาผมกาชาหรืออะไรก็ตามอ่ะคุณ อุ๊ย
อืม
อุ๊ย unique มาแล้ว เข้าใจแล้ว คือถ้าเป็น unique อ่ะ มันจะเคลียร์แบบขาวโบ๊ะเลยเห็นไหมข้างหลังอ่ะ
อืม
แล้วตัวนี้เป็น unique ของบ้านเอลิเซียมนะครับ บ้านเอลิเซียม ดูดีเลยฮะ อ่ะ เราเราอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ บูชาไปด้วยกันนะครับ คือผมพูดอย่างนี้
อืม
ปกติแล้วผมอ่ะเวลากาชา ถ้าผมไปที่ร้านอ่ะ ผมก็จะแบบว่าไปได้เลือกอ่ะใช่ป่ะ อันนี้ผมยังไม่ได้เลือกเลยเมื่อกี้เนี้ย ถ้าผมได้เลือก ผมมั่นใจว่าผมจะหยิบสิ่งที่ดีที่สุดขึ้นมาได้
ไหนดู
เสมือนกาชาปลอม
หยิบยัง
หยิบแล้วครับ ผมคิดว่าใบนี้คือสิ่งที่ที่เราตามหาอยู่ ผมคิดว่าใช่ แต่มันไม่ใช่ แต่ผมผมผมซื้อสองซอง สมมุติว่าผมไปร้านผมซื้อสองซอง ผมว่าอีกใบหนึ่งคืออันนี้ เนี่ยพอกูจะจิบเนี่ยก็ไปถ่ายหน้า พอกูเนี่ย
เอาเอาใหม่เอาใหม่
ผมคิดว่าว้าใบนี้อ่ะไม่พิธีกรรมผมพังแล้ว คือไม่ได้แล้ว กล่องนี้ไม่น่าจะมาแล้วครับ แต่ผมอุ้ยโหหยิบผิดด้วยหยิบการ์ดมาเลย <laughs> หมดลุ้นกันเลยครับ สองพันหก นะคุณ เรากำลังพูดถึงตัวเงินจริงๆของเราเนี่ย กับ rate การ์ด เฮ้ย เฮ้ย นี่มันจะหมดแล้วนะ นี่คือเหลือแค่สองซองนะครับ หมดแล้วนะ
อยากแกะมั่งจัง
อยากแกะบ้าง เอาดิผมเหลือซองสุดท้ายให้คุณนะ ถ้าคุณหยิบได้แล้วก็ ผมดีใจ
มาไหม
เฮ้ย
อะไร
ได้ unique สองใบครับ deck นี้กล่องนี้
ก็มือดีอยู่นะโอ้สวยจังอ่ะ
ก็บ้านซอมบี้ด้วย
เออสวยสวยโหโคตรสวยเลย
น้องซารีน่า แวบไหมแวบแวบ
แบบ
Queen's Bard ครับ เป็น Unique Tech โอ้ มาสามใบแล้ว เท่ากับว่า deck เนี้ย กล่องเนี้ยได้สองใบ กล่องที่เราได้ใบเดียวนะครับ แต่ดวงเราจะดีขั้นสุดถ้าเราได้บนนี้มงกุฎระดับมงกุฎเพชรอีกหนึ่งใบ มาไหมดีกว่า คุณอยากฉีกไหมอันสุดท้าย
คุณฉีกไปแล้วช่างมันเถอะ
อืมไม่ถามเฉยแหละ ถามไปงั้นแหละ ไม่ได้ให้ฉีกไง สิ่งที่ดีที่สุดเลยนะ แบบที่สุดเลยไว้แก มันยังไม่มาในกล่องนี้
อะไรอะแมงดาเหรอ
แมง เออใช่แมงดา <laughs> แมงดาหนวด สรุปครับ เด็กนี้ได้ได้กล่องนี้ได้ unique มาสองอัน ก็คือนี่ ผลประกอบการของเรา กล่องที่สองครับ ผมยิ้มทั้งคลิปเลยนะ กล่องสุดท้าย นี่คือเงินก้อน สามพัน ของผมสำหรับคนที่จะซื้อนะ ผมบอกก่อนนะ คุณต้องเข้าใจก่อนนะว่า rate มันไม่ได้มีทุกกล่องนะครับ ผมเหมือนคนเหมือนคนเล่นหวยอ่ะ เหมือนผีพนัน
แล้วโดนแดด
แล้วโดนแดก หรือเปล่ายังไม่โดนแดกคุณพูดอะไรเนี่ย เป็นลางไปหมด แต่ผมผมรู้สึกผม ผมว่ามันอยู่ที่นี่แล้วครับ
ไปทำบุญเก้าวัดก่อนไหมค่อยกลับมา
ไม่ต้องทำครับไม่ต้องทำครับมันอยู่ที่นี่แล้วครับ ผมสัมผัสได้ว่ามันอยู่ที่นี่แล้ว น้องอยู่กับเราแล้วอยู่กับเราแล้วอยู่กับเราแล้ว ผมว่าน้องพร้อมแล้วที่จะปรากฏตัวต่อหน้าคุณ มานัมเมียวโฮเรงเงเกียวนัมเมียวโฮเรงเกเกียวนัมเมียวโฮเรงเกเมื่อวานเพิ่งดูขุนพันธ์ด้วย ควนมึงออกได้แล้วนะมึงควนมึงออกได้แล้วนะมึงออกได้แล้วนะควนมึงออกได้แล้วนะ มา
คนเล่นของ
ฉีกอย่างเทพ จัดเจ๊ขวานไปก่อนเลยหนึ่งตัวเอ้ยแต่อันนี้เป็นตัวที่เก่งนะผมเห็นคนใช้เยอะมากเจ๊ขวาน เจ๊ขวานของ deck เอ่อ Nomadic ถ้าเราตีตัวไหนตายใน turn ที่เข้ามาถ้าเราเอาใบนี้ลงมา enter ปุ๊บแล้วตีฝั่งตรงข้ามแพ้ใบนั้นต้องมาคว่ำเลยนะคือได้สามแต้มนะถ้าตัวนี้ลงมาตีชนะใน turn นั้นนะอันนี้คือเป็นการ์ดที่ดีนะครับ สองครับมั่นใจหน่อยวนัท มั่นใจหน่อยเดี๋ยววนัท
นี่มันเต้าไก่เต้ยนี่นะ
เต้าไก่เต้ย
เออ
ยังไม่มานะครับ มันอาจไม่มันอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะอาจจะอยู่ที่ redeem code ผมนี้ก็ได้เนี่ยผมเอาไป redeem ได้อีกนะคุณ คุณไม่รู้อะไรเออมันอาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้แต่ไม่เอาต้องอยู่ในนี้ต้องอยู่ในคลิปน้องมาแล้วครับ และน้องก็มาแล้ว น้องตาโฮ ไม่เอ้ย
คุณหน้าเริ่มเสียทรงแล้วอ่ะ
คำว่าเสียทรงไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของนัทปิ่นโตหรอกครับเพราะผมคือเทพกาชา เฮ้
ไอ้เหี้ยแค่
One eternity later.
รู้สึกว่ามันมาแล้วว่ะ มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วว่ะ
ไปปะ
full art นะครับ full art มา
ครบแล้วมั้ง full art เนี่ย
ผมก็พูดไป ผมไม่อยากได้ full art นะผมอยากได้ G G R
เกิดอะไรมึง
เอา G R เนี่ย full art อีกแล้วว่ะเอา G R
โอ้สุดเดี๋ยวก็มาเหลืออีกตั้งหลายใบเนี่ย
ไม่ได้แล้วเปล่าวะหุย full art อีกแล้วอ่ะ ผมยิ้มทั้งคลิปเลยนะ มา แปดซองสุดท้ายครับคือถ้าไม่อยู่ในแปดซองนี้ก็คือ ให้หน้ามันบอกถึงเรื่องราวอุ้ยโหยถกมาผิดเจอฉลาม
น่ารัก
เหลือโอกาสแค่เจ็ดใบแล้วนะครับไม่เชื่อหรอกนะว่าผมจะไม่ได้อ่ะ ผมอยากให้คนได้เห็นจริงๆนะว่า จี อาร์ หน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
อยากให้คนได้เห็นก็เรื่องหนึ่งคือตัวเองอยากได้เรื่องหนึ่ง
อยากได้เองก็อยากเรื่องหนึ่งอ่ะ ไม่ไม่ใช่ <laughs>
ใบนี้ครบสามใบ
กูได้สามตัวแล้วเนี่ยนี่กูเล่นได้เลยนะกูเล่นชัมบาร่าไหมวันนี้เปลี่ยนเด็ก นั่นเถอะ หกครับ นับนับถอยหลังนะอันนี้คือหกเหลือหกซองนี่คือซองที่หก
มันอันเปล่ามาไปสุดท้ายอะไรเงี้ย
ไม่รู้ ถ้าอั้นก็คายออกมาเถอะ นะรีบๆเบ่งออกมาได้แล้วนะเพราะว่ามันทรมานเหลือเกินพี่จ๋า กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อยังไงกูก็ไม่เชื่อกูกูไม่เชื่อ
คุณตั้งสติก่อนไหม
ไม่แม้ อีป้านี่เป็นใคร หกสิบซองนะนี่หกสิบซองนะที่เปิดมาทั้งหมดอ่ะจนเหลือแค่สี่ครับจัด full art ไปสักใบไป
โอ้สวยเหอะ
ไม่เอาไม่สวย ไม่ชอบสาม
สนุกเหมือนกันนะคุณ
สนุกตรงไหนวะ
ดูคุณแกะกาชา
เฮ้ย
หืม
เฮ้ย ดูข้างหลังไหม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
Surprise, motherfucker.
ไอ้เหี้ยแต่แม่งหน้าเหมือนรีเวทันมากเลย unique ครับ
เฮ้ย unique เหรอ
ครับผม
ก็ดีแล้วคุณได้ unique ตั้งหลายใบแล้วนะ
มันมันต้องมีอยู่แล้วคือกล่องหนึ่งมันต้องมีอย่างอย่างต่ำใบหนึ่ง unique อะแต่คือ ผมหา จี อาร์ อยู่อะ จี อาร์ สอง อั้นเหรอมึงอั้นสุดมากเลยนะ เกินไปปะวะ หนึ่งในร้อยแม่งหรือว่าแม่งไปหมดแล้ววะ ขอโอกาสหน่อยวะไม่ใช่แล้วเห็นหน้าอย่างงี้ไม่รู้ไม่ใช่แล้ว full art เฉยๆครับ
โอ้สวยเหอะ
สวย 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 กูไม่เอา ใบสุดท้ายครับท้องฟ้าคงไม่เล่นตลกให้เหลือใบสุดท้ายเป็น จี อาร์ จริงป่ะ ผมไม่มีสคริปต์เลยนะผม ผมไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะ
อย่าโยนของดิ
อ๋อโทษโทษโทษผมไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะไม่เหลืออะไรแล้วด้วยผมเหลือแค่ใบเดียวแล้วถ้าเกิดมันออกมาอย่าพูดดีกว่าไม่อยากคาดหวังอะไรมาก
ทำอะไรอ่ะ
หน้ามืด หน้ามืดที่ไม่ได้แปลเป็นลมอ่ะหน้ามืดคือแบบผีพนันน่ะ
ซื้อให้กล่องหนึ่ง มาไหม
โอเคครับก็หกสิบใบนะเป็นมูลค่าประมาณ สามพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับก็จบลงไปแล้วแต่ว่ามันยังไม่จบหรอกมันยังมีโค้ดเหล่านี้ที่เราสามารถเอาไปลองสุ่มกาชาดูได้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมีแอปคือ EVEDEN เขาจะทำแอป <laughs> ทำแอปออกมาแล้วก็เราเนี่ยโค้ดไป redeem เผื่อได้ของรางวัลพิเศษอะไรเงี้ยนะครับ โทษเพอะ ไม่ไหวแล้ววะพี่ไม่ไหวแล้ววะ
อีกแล้ว
เราเล่นเราเล่นก็สนุกสนุกครับสรุปเราได้อะไรบ้างผลประกอบการจากสามกล่องนี้เราได้ unique สี่ใบ unique สี่ใบนะครับ ถือว่ากล่องที่สองอะโชคดีได้ unique มาสองใบนะครับแต่ก็เท่านั้นแหละครับเพราะว่าไม่ไม่มา GR ไม่ออกเลยคราวหน้าแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้าเดี๋ยวรอพรีเมียมสองวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เทพกาชาไม่มาสถิตที่พี่แล้ว ลาก่อนครับสวัสดีครับ โทษเพอะ